พระวัปปะ พระภัททิยะ พระอัสสชิ พระมหานามะ และที่สำคัญก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม และทูลขอ อุปสมบท บวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาโยม ในวันนี้นี่พระพุทธเจ้า
นี่นะโอ้สวยจังเลยเนี่ย วัดใหม่ประตูชัย สวยจังเลยวันนี้ ปีนี้มีกี่วัดเนาะ แหม VIP มากเลยมึงอยู่ในขบวนบ้าง ขับสวนขบวนบ้าง โอ้โห ไม่มีใครทำป่านนี้ถ้าเจ้าหน้าที่คงโดนไล่ออกกันเป็นแถบๆแล้วให้ปล่อยให้มันเข้ามาได้ยังไง ถ้าเป็นแบบเด็ดหัวประธานาธิบดีนี่คงโดนในนี้ไปแล้วอะ ระวังเหยียบลูกเขาหยุดก่อน นี่ เพื่อนเต้น เพื่อนเต้น จอดอยู่ตรงนี้ก่อน จอดอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาเข้ามา
เรารถเชียร์ขบวน
เทียนพรรษา อร่อยล้ำมีกระโทกรสโอชา สุด
ดูสายด้านหน้า
งามตา ปฏิ
ครับตอนนี้ทุกท่านได้กำลังชมขบวนเทียนพรรษาของ แต่สองคืนนี้ไม่ใช่ว่าอุณหภูมิขึ้น น้ำหนักลดคนละ2 ขีดต่อหนึ่งเพลงนะครับ
ไม่มีเหมือนใครหรอกให้ฉันบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริงๆไม่มีวันมาทอดและทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจหน้าตา